พบกับความสุขและประสบการณ์ดีๆ กับสิทธิประโยชน์ใหม่ ที่กรุงเทพประกันชีวิตคัดสรรมามอบให้ด้วยความใส่ใจให้แก่คุณ ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมหลากหลายบริการ และสิทธิพิเศษเหนือระดับ ใส่ใจในการดูแลที่มากกว่า กับสิทธิประโยชน์สถานะ Blue 3 ระดับ Classic Standard Premier และสิทธิประโยชน์สถานะ Indigo ที่ยกระดับความสุขที่เหนือกว่าอีก 3 ระดับ Aqua Sky Sapphire สัมผัสสิทธิประโยชน์ 5 ด้าน ที่คัดสรรเป็นพิเศษเพื่อคุณ สิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปี บริการรถยนต์ไปส่งหรือรับกลับเมื่อเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล บริการดูแลสุขภาพผู้ป่วยที่บ้านยามพักฟื้น และอีกหลากหลายบริการ เพื่อตอบความต้องการด้านสุขภาพแบบครบวงจร สิทธิประโยชน์ด้านการเดินทาง รถลิมูซีน ห้องรับรอง และบริการรถกอล์ฟณสนามบิน พร้อมการอำนวยความสะดวกด่านตรวจคนเข้าเมือง สิทธิประโยชน์สำหรับบุคคล ของขวัญพิเศษในวันสำคัญของคุณ ไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่ คลอดบุตร วันแต่งงาน และวันจบการศึกษา สิทธิประโยชน์ด้านความรู้ คอร์สอบรมสัมมนาพิเศษ สิทธิประโยชน์ด้านไลฟ์สไตล์และประสบการณ์พิเศษ ที่จอดรถ และห้องรับรองพิเศษ ณ กรุงเทพประกันชีวิตสำนักงานใหญ่ กิจกรรม VIP สิทธิพิเศษมากมายร่วมกับพาร์ทเนอร์ชั้นนำ ลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้ง่าย สะดวกทุกที่ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน BLAHappyLifeClub เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และลงทะเบียนใช้งาน โดยกรอกข้อมูลส่วนตัว ตั้งชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน จากนั้นยืนยันตัวตนด้วยรหัส OTP เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ ให้เข้าสู่ระบบอีกครั้ง และตั้งรหัสพิน 6 หลัก เพื่อใช้รหัสในการเข้าใช้งานครั้งถัดไป จากนั้นสามารถเลือกรับสิทธิประโยชน์ที่ต้องการได้ ผ่านเมนูสิทธิพิเศษ สะดวก ง่าย ครบ ทุกไลฟ์สไตล์ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkoklife.com หรือโทร 02 777 8888